ตาเป็นต้อ มันจะเป็นก้อนขึ้นมาก้อนใหญ่มากเลย พอกินนี่ไปมันก็ถอยลงมาเลยนิดเดียวแหละตอนเนี้ย อีตัวนั้นทำทอนนอกมองไม่เห็นเลยต้องทอนนอกไม้เนี่ยถ้าลูกตาทอนไม่เอาหรือมองไม่เห็นนอก ข้ามหมดแต่ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นหัวนอกขึ้นน่ะ ตอนนั้นมันจะผ้ามองไม่เห็นอะไรอ่ะป้าได้มากินดีคอนแทค ตาป้าก็แจ่มขึ้นมา มองเห็นชัดขึ้น ครั้งแรกป้ากินครั้งละสองเม็ดก่อนอยากเร็วๆเช้าเย็นสองเม็ด พอชักดีขึ้นมาตองแพงแรกครั้งล่างๆป้าก็กินครั้งละเม็ด แต่ว่าตื่นเช้ามาป้าก็สังเกตว่าตามันแจ่มและขี้ตาก็ออกเยอะมากเลย ก็ดีขึ้นมา ขอคนที่ว่าเป็นตาต้อให้มากินดีคอนแทคเขาไม่หลอกหรอกมันเรื่องจริง
ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ
แล้วแล้วพี่ทานดีคอนแทคนี่ทานยังไงคะ
ครั้งละสองเม็ดฮะ
อ๋อเช้าสองเย็นสองหลังอาหาร
เช้าสองเย็นสอง
อ่าดีขึ้นภายในกี่
สามวัน
โอ้โห
ผมมีความรู้สึกว่าตามันมันมันดีขึ้นแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเราแสบตาอย่างเงี้ยนะครับมันมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันมันดีขึ้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีเรื่องของน้ำน้ำบริเวณตาเออรู้สึกมันมาหล่อเลี้ยงขึ้นนะนะครับจากที่มันแห้งๆไปนิดหนึ่งแล้วก็เออรู้สึกว่ามันมันมันดีขึ้นแล้วมันมองมองจอคอมพิวเตอร์ได้นานขึ้น
นางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กิน ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมา ก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้ว ตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น เออ ตาก็แจ่มขึ้น ก็อยากจะกินต่อต่อไป มันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
ทีแรกมันก็มองไม่เคยเห็นไง ไปไปเช็คที่หัวหิน ก็บอกลุงเป็นต้อจกเนี่ย ข้างนี้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบก็ดูไอ้ผลิตภัณฑ์นี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ย ก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่าเราดีขึ้นนะตาเราเริ่มดีขึ้น มองคนเห็นมันทีแรกมองไม่เห็นหรอกใครใครมีอาการเป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมต้อหินนะ ขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินดูแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
มันทีแรกมันคัน พอมากๆเราก็รำคาญเราก็ขยี้มั่งอะไรมั่ง ไปไปหาหมอหลายคนเลยนะไอ้ไอ้น้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคนะมากินนะปะว่ามันจะไม่ได้ลาม พอกินก็มันก็พอมาเม็ดสองเม็ดสามก็เออเขาท่าว่ากระตามันแจมคราวนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสาวก็เออกินแล้วก็ตา
เอ่ออาการเริ่มแรกเลยนะคะก็คือทำงานอยู่หน้าจอคอมเนี่ยก็คือวันหนึ่งก็แปดชั่วโมงแต่ว่าทำหน้าจอเนี่ยคือประมาณสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมงแล้วก็มีอาการ ปวดเบ้าตานะคะ พอกลับกลับจากหลังเลิกงานแล้วคือจะปวดเบ้าตา แล้วก็จะแสบตา แล้วก็เคืองตา เพราะว่ามันจะมีบางช่วงที่ออกไปทำงานข้างนอกที่กรมศูนย์มันจะต้องเจอทั้งแดด เจอทั้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็พี่ทานเช้าสองเย็นสองประมาณสี่วันนะคะ ก็คือเอ่อตอนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยก็จะเจอแสงแดดแต่ว่าคือจะไม่ค่อยแสบตาละ เริ่มมีความรู้สึกว่ามันจะมีน้ำในตาเพิ่มขึ้น เหมือนกับว่าตาเราไม่แห้งอ่ะอืม
สายตาเป็นสายตาอักเสบอะค่ะแล้วก็เป็นมาเรื่อยๆเพราะว่าเราใช้สายตาเยอะเราทำงานเกี่ยวกับบัญชีอะค่ะเราต้องดูตลอดเลยดูตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จ้องคอมนานวันหนึ่งสิบสิบสองชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเรากลับมาบ้านเราก็เล่นมือถืออีกมันก็เลยทำให้ตาเราอักเสบอะค่ะแต่เราด้วยความที่เราต้องทำงานแล้วเราต้องใช้สายตาเยอะอะค่ะมันทำให้เราอะตาอักเสบแล้วก็แสบตาเวลาแสบมันก็จะแสบมากๆเลยทานไปเจ็ดวันนะคะอาการดีขึ้นแล้วเพราะว่าเขาแนะนำให้ทานเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ดเลยอะค่ะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะค่ะอาการที่เราเคยแสบตาค่ะลดลงเยอะมากแล้วก็สายตาดีขึ้นมากค่ะ
ดีคอนแทค อาหารเสริมสำหรับดวงตา
เดินไปไหนไม่ค่อยได้ มัน มืดมนมาแล้วไม่รู้จะเป็นแบบไหนว่าดีคอนแทคนี่มันก็ ก็คนชั่วมันสาว่ามันสว่างขึ้น สว่างกว่าเก่า เป็นครึ่งหนึ่งเนี่ย ที่ผู้ชมอยู่ทางบ้านที่ ที่ก็แล้วแต่ที่ไขก็ที่จะเป็นตาต้อต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อ หรือต้อลมก็แล้วแต่ ให้ช่วยมากิน ดีคอนแทคตาเราหมดแล้วของอื่นเสียได้แต่ว่าเสียตานั้น ขออย่างเดียวอย่าให้เสียตาอย่างเดียว